สวัสดีครับทุกคนในละตนมารับตำรวจประจำตัว ก็จะมันจะค่าเติมแล้วจะทุกคนอ่านน้ำบานหนึ่งแล้วนะ ครูไอ้บอกว่าเป็นนี้ให้นะจะอยู่สีน้ำเงินไปทุกคนไปลงชุดกัน โอ้โหทุกคนใช้ได้พอดีเลยตัวได้ช่วยแล้ว ต่อไปเราไปเลือกกางเกงกันกางเกงก็ได้แล้วแล้วนี่ก็คือเสื้อผ้าน้อยอ่อนหวานสีชมพูน่ารักมากๆแล้วนี่ก็คือกิจกรรมบันตวง ถ้าเอามาให้ดูแค่นี้ต้องมาแน่ๆ คุณครูบอกมาตอนว่าเห็นลงมาได้เรื่องฉัน แล้วเจอกันวันศุกร์เปิดชมนะครับ